เด้อพี่น้องเอฟซีสุพรามานั่งรอโหลดพี่น้องกำลังสิงไปทำงานกำลังรอโหลดมาอยู่ประมาณนี่เนาะค่ะไปทำงานกับประมาณเก้ามงครึ่งกับสิบโมงแล้วพี่น้องพอดีหางเปิด คล้ายหวยคล้ายหวยกะงวนนี่กะพี่สิได้เมื่อบาดแล้วพี่น้องพอดีเซาปัววนะาะจังได้กาแฟเอฟซี FC ทุก่านอุดน้นในเด้อพี่น้องเพอได้คาร์โลดเมือ่อค่ะขอบุณขอบคุณพี่สาาคนสวยได้ร้ายขานเนาะบอลที่เป็นทางบังนอกืองไทยที่ผลอุดน้น ถกงวดถุกงวด,ก,งวดก็ค่อยเปินถือเดอ้อน้องพี่น้องงวดนี้เนาะงวดสี่แลค่อยเฮงเฮงปังปัง,ปงกล้วถุกผูทุกคนนน้พี่น้องเมื่อในโทรหมอบ้านนั้นทั้งบ้านคนก็นได้รับข่าวดีพี่น้องได้เป็นสะพานบุญนำกันให้ได้ทีบกายลูกเนาะ เมื่อวันเพิ่นได้อันเหตุลงทานน้ำในงานโฉบไอซ้อนที่ปนะเทศชีวิตเลยพี่น้องไปถิบใก้รูเพิ่นเป็นสภาพใหญ่เหตุลงทานนำ้ำแ,แต่ว่าให้ทิ้งข้ามตัวม,มูน,น้อยแล้วก็ครอบครัวเฮานั่นแหละพี่น้องเป็นสะพานบุญต่อเนาะเมื่อน,นี้เพิ่นพักกันไปแจกลงทานอยู่งานโฉบไอซ้อน ก็คือที่แม่กิงข้ามเ่าอะไรพี่น้องว่าเพิ่นมาหาน้นนองเพิ่นอยวนกรุงเทพแล้วน้องนั่งก็บุกหัดอ,อกว่าเพิ่นเสียชีวิตว่าเอ้ซ้อนนะเสียชีวิตแล้วเนวาะความายืนไห้อยู่หน้าบ้านน้องซ้าบังกระโทนมาทั้งเราทั้งไห้บอกขีดว่าเอ้ยสิไปไว้อะนะพี่น้อง ก่อนเพิน่นนั่นก็เลื่อยก็ถีบเพิ่นก็นส่งรูไม่ห้าเบิ่งอยู่เฮาก็คิดว่าเพิ่นคือสิยังแข็งแรงยังแหละยังยิ้มได้เลยนะบ่คิดว่าเราสิไปไวไปก็ขอให้เราไปเกิดบ่ดีสเชิงกนะพีนออ่น้องกลับมากรํร่างกายสมบูรณ์สวยงามกลับมาเกิดชาติหน้าก็ได้รถมาแล้วพีนออ่น้อง มาเร็วค่ะไปดีพอจะไปดีตอนนี้มาองานสพปะาโนนอบใจพอกเมืนงลลายได้ดีเหน้ามืงท่านขอให้พอกเมือดีแทนพอกเมืนอกันได้มีหมื่นตึงขึ้นมาเรื่อยๆไปกัน ตอนนี้กำลังจกกัเแฟนเชฟทำแม่ครัวก่กอทำอะไรกำลังจดเด้เนฟนนะคะ

กับแม่เนาะอกนอกสบายดีพี่น้องตอนนี้เดินาทางมาถึงที่ทำงานแล้วพี่น้องเมื่อนี้มีงานพี่น้องงานแบบเกี่ยวกับที่แบบว่าทังภาคเหนือของประเทศไทยนี่พี่น้องเชียงใหม่เชียงรายเียวมีคําุภาพไปเบึงไปชมพี่น้อง ฝากเนื này, ong, 당당้อเนาะในโอกาสนี้เราจะได้พบมอรสพต่างๆณนโอกาสนี้พบกับมวยคู่เอกวันนี้กรรมการผูให้คะแนนข้างเวทีได้แก่กรรมการจากประเทศเกาหลีกรรมการยืนยัำเซ พระก็ได้ทำได้เกินท่านวิเชียรเนรการเนรการนั้นนักภาคเสียบเอกจะมาะพากทุกท่านได้พอได้ก่อนวันนี้มวยกู้เอกหรือว่ามวยกู้รองเขามีอ้เยังพ่อหน้าวัดนี้ฝลายดับเงินเอไปใจเลาวยังต่อฟลายเด้ เฮ้ยจันทร์นะมาดูกันคู่ที่สองปาล์มสังสิทธิ์หัวโดจะมาโชว์ไม่มาครับปีบีสอสลึงสลือคนนี้รับประกันได้รับต่อยตีต่อยหันเวดีมวยเปล่งสิ้นคู่ที่สามมั่นจันทร์เซตซิมโปจะมาโชว์ไม่บายครับจิ้งจอกน้อยสอจะกินต่อไปเราจะพบก,กับมวยกู้เอกของเขาคืนนี้โขวดจะมาตั้งแต่อยู่ในตน้องแม่เหนสกัดตั้งแต่ในห้อง เป็นพิธีการไหวครูเพื่อจะได้ประกาศว่าฝ่ายแดงและฝ่ายแดงมออันเป็นไผ่มาจากไหนดนตรีขึ้นฝ่ายแดงลักสมิดเซทตามลงน้ำนักคนจับ52กิโลน้ำนักหลังจับ98้างแปดเจ้าชายนุ่ วัดการชกชกแล้วสาปครั้แพ้กัคนทุกครังชนะมาหนึ่งครั้งยชนะก่นอนคู่ต่อสู้โดนเลอกจำตายประมาณสักคาลอย การเล่าวันกรรมการพี่น้องพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วขอเสียงคับน้องเป็นอาหารเหนือพี่น้องนับด้วยพร้อมหรือยังยุที่หนึ่งถ้าใครจะยุคจะไปครับคันหนึ่งมาดูกันว่าใครจะยุคใครจะไปไฟแดงเริ่ม บอยเอาไปเอาไปบอยบอลยกเข้าเข้าผมลืมถอดมโใครตีก่อนลุมถอดมโหอ่ะดนพนะนำส้าบรรยากาศในงานีันนี้ต่อไปจะพิจนรี่น้อเนอ่ขีงบริษัท